ครับดีขึ้นนะพี่เนาะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายพี่ มันจะพิ้วขึ้นกว่าเดิมเยอะ
เพราะจริงๆแล้ว104เนี่ย105แล้วมันไม่ไปแล้วเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรนะ
ตึง มันบิด
มันกดยังไงก็ไม่ไปเพราะว่ามัน
ครับ
รอบมันปั่นไม่ไหวอะ
ครับพี่
รอบเครื่องมันอาจจะขึ้นนะแต่ว่า ด้วยโอ้โหทั้ง มันไม่ไปแล้วคือพูดง่ายๆมันไม่ไปแล้วคือได้104
<laughs> ครับ
105นี่ก็เต็มที่แล้วแบบ
อันนี้ก็ประหยัด
รอบเครื่องมันกวาดขึ้นพอกวาดขึ้นเสร็จ
แล้วเครื่องนิ่มด้วยนะพี่เครื่องนิ่มขึ้นนะ
เออ
มันไม่สถานอ่ะ
มันไม่สถาน
เงียบกริบเลย
แค่เฟืองเดียวนะ
แค่เพียงเดียว
แค่เฟืองเดียว
มีผลมาก เนี่ยลอยแล้วเนี่ย
นี่ถ้าลอยลำเนี่ย
ครับ
ความเร็วก็หนีกันแค่ 5-10% จากความเร็วของเดิมนะ
ครับพี่ ครับ
แต่มันจะได้อัตราเร่งก่อน
ตอนปลายพี่
การ ตอบสนองอ่ะ
ใช่ครับเนี่ยนะเส้งแซงสบายเลย
มันจะเร่งแซงดีขึ้น
ครับ
ถ้าของเดิมอ่ะถ้าสับเกียร์ปุ๊บแล้วมันจะวืด
<laughs> พอหกนี่ตกเลยนะ
พอ พอแล้วสมมติเราเหยียบมา120เนี่ยคันหน้าเบรก แล้วเราแตะเบรก แล้วเราจะตบเกียร์เนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วเพราะว่ามัน
ครับพี่ เดี๋ยวเลี้ยวขวานะพี่
น้ำหนัก น้ำหนักที่มันกดเข้าไปมันไม่ไหวแล้ว ถ้าเดิมๆอ่ะมันได้สำหรับรถเปล่ารถวิ่งไม่บรรทุกหนัก
โอ้หนักไม่ไหวพี่ผมยังเปลี่ยนเลย
เออ
ไม่ไหวครับไม่ไหวเปลือง
เปลือง
<laughs> ประหยัดรอบแต่เปลืองไม่ไหว
มันเหมาะสำหรับ คนอายุ80หรือ60ขับใจเย็นไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยๆเนาะ
ได้อย่างนั้นได้
<laughs> ครับ
พอเราจะมาใช้ของวิ่งงานประจำวัน
โว้ไม่ได้เลย
เหมือนใครจี้ดากหน่อย ไปไม่เป็นเลย
<laughs> ครับ
เฟืองเดียวขับดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นเห็นเห็นเฟืองเดียว ถ้าสองเฟืองก็จะดีขึ้นกว่านี้แต่ว่ามัน
ครับไปแต่ว่ามันก็
แต่ปลายมันจะไม่ได้
ลอยเอาลอยเอาเลย
ขึ้น
ความเร็วก็เดิน
นี่ขนาดหลังคาสูงนะถ้าไม่มีหลังคาสูงนี่แบบ
ผิวเลยอะพี่
เออ ปกติไม่ถึง 3,000 นะรอบเนี้ย ไปไม่ได้แล้วไงมันแค่ 2,500 นี่ก็แบบ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะมันตื้อ
ครับพี่
ใน104เรายังกดรอบเครื่องมันยังกวาดได้แบบ
ใช่ ปลายมันเดินพี่
ไปมันเดินแล้วมันก็ยังเดินอีกกดอีก
ครับมันเดินต่อได้นะ
มันเดินต่อ
ครับ
นี่แค่ครึ่งเดียว เขาขับรถมาไม่เกิน 4,000 หรอก 3,000 เต็มที่นี่ก็ยากแล้ว เพราะรถ มันเหยียบไม่ไปอ่ะคือพูดง่ายๆมันเหยียบไม่ไป
ครับพี่ โอเคนะพี่เนาะ
โอเคใช้ได้เลย ในรอบ 3,000 เนี่ยก็ยัง นี่มันติดหลังคาสูงนะถ้าไม่หลังคาสูงก็เหยียบได้200เหมือนเขาเลย
แค่นี้ก็พอแล้วพี่
โอ้โห แต่รถหนักขับไม่ได้อย่างนี้นะ
ครับ
รถหนักก็
ไปเรื่อยๆพี่
ไปเรื่อยๆ100 110
ครับ
เพราะระยะเบรกอ่ะเหมือนกับ10 ล้อที่ชนกันเลย ทำไม10 ล้อถึงชนไงเพราะว่ามันหนักแรงเหวี่ยงที่มันเข้าไปอ่ะ
มันหนักอะเนาะ ครับพี่เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ อย่างรถที่วัยรุ่นที่แข่งแรงๆอ่ะ ยอมรับว่ารถเขาแรงแต่ถามจริงว่า มีอะไรตัดหน้าหรือไม่อะไรกันคิดเนี่ยเอาอยู่ไหมแค่นั้นแหละ
ไม่น่ารอด
ผมเห็นนะข้างเสาก็ลงคลอง
<laughs> ลงคลองข้างเสา
สองอย่าง
ครับพี่
แค่นั้นแหละ
ครับ